บาหลีมีประชากรประมาณ สาม ล้านคน ซึ่งดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวใหญ่ มีความรักและความหวงแหนในวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิม ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณ ดังจะเห็นได้จากการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังบาหลีปีละนับล้านคน แต่วัฒนธรรมเดิมๆ ก็ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งการดำรงชีวิตแบบเรียบง่าย โดยเฉพาะการเพาะปลูกแบบขั้นบันได หรืออาชีพหัตถกรรมต่างๆ คือวิถีชีวิตที่ยังพบเห็นได้ทั่วไปในดินแดนแห่งนี้ ที่นี่อีกหนึ่งโรงแรมที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับกับ Y Villa Umalas ครับก็เป็นห้องวิลล่าทั้งหมดเลยนะครับแบ่งเป็นสองโซนด้วยกันเข้ามาชั้นแรกครับจะพบกับห้องนั่งเล่นแบบนี้ริมสระว่ายน้ำซึ่งบรรยากาศดีสุดๆไปเลยนะครับเป็นแบบ outdoor นิดนึงนะครับสำหรับห้องนอนครับไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงไม่เห็นนะครับต้องเลี้ยวขึ้นบันไดไปชั้นสองนะครับซึ่งเป็นห้องนอน เตียงขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวแล้วห้องน้ำก็ใหญ่พอกับห้องนอนเลยทีเดียวครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมคิดว่าราคาแพงไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะมาบาหลีทีนึงแล้วต้องพักแบบนี้ไม่แพงเลยครับผมจะบอกเลยว่าราคาทั้งหมดประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถนำมาใช้ได้เลยครับระบบเหมือนเมืองไทยแต่ควรซื้อปลั๊กไฟไปด้วยเพราะเบ้าเสียบจะเป็นหลุมลงไปและเป็นแบบปลั๊กขากลมสองขาบางครั้งปลั๊กตัวผู้จากบ้านเราจะเป็นแบบขากลมก็จริงแต่อาจเสียบเข้าไปในเบ้าปลั๊กตัวเมียไม่ได้เพื่อความชัวร์หาซื้อจากบ้านเราติดตัวไปจะดีที่สุดครับ
Kita berkenalan.
กูตาบีชครับอยู่ทางด้านใต้ของเดนบาซาหรือว่าแถวๆสนามบินนะครับลงมานิดนึงก็ถึงแล้วนะครับบางคนก็บอกว่าบริเวณนี้นะครับเป็นบาหลีจริงๆแต่คนที่เหลือส่วนที่เหลือก็จะบอกว่าที่นี่ไม่มีทางใช่บาหลีเลยครับเพราะว่าแถวนี้นะครับก็อย่างที่ได้เดินนั่งรถผ่านมานะครับก็จะเห็นตั้งแต่ภัตตาคารอาหารจีนอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงคลับบาร์คาเฟ่รีสอร์ทต่างๆนะครับแล้วก็โรงแรมห้าดาวมากมายเลยแล้วก็ยังมีถนนช้อปปิ้งนะครับที่เป็นแบรนด์ทางฝั่งยุโรปมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะหาอะไรที่เป็น culture จริงๆแล้วก็ที่เป็นวัฒนธรรมเป็นศิลปะที่เข้มข้นของบาหลีจริงๆจะไม่ค่อยเห็นเลยครับที่นี่ครับเพราะฉะนั้นจากเที่ยวแบบนั้นต้องไปโซนอื่นๆที่พาไปเที่ยวมาแล้วนะครับแต่ถ้าอยากเห็นชายหาดแบบนี้อยากเห็นบรรยากาศที่ค่อนข้างชิลมากขึ้นนะครับต้องที่โซนนี้เลยครับกูตะบีชซึ่งเป็นบีชที่ มีชื่อเสียงที่สุดแล้ว most famous ที่สุดแล้วนะที่ส่วนใหญ่มาครับก็จะมาเล่นกิจกรรมทางน้ำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเซิร์ฟนะครับดำน้ำ snorkeling นะครับพบได้ที่นี่เลยงั้นที่นี่ครับเป็น beach ที่ได้รับความนิยมมากสุดแล้ว แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่ามากมายจริงๆครับยาวไปตลอดทั้งหาดเลยฮะ
Saat ku
การเดินทางของผมในประเทศ INDONESIA และบาหลีกำลังจะจบลง แต่ความทรงจำดีๆ จะอยู่กับผมตลอดไป ชาวบาหลีเชื่อว่าโลกคือบ้านของพวกเขา และนักเดินทางคืออาคันตุกะของพวกเขา ถึงแม้ว่าการขยายตัวของการท่องเที่ยวในช่วงที่ผ่านมาทำให้ท่าทีเชิงบวกนี้ได้เปลี่ยนไป แต่ชาวบาหลีในปัจจุบันก็ยังเป็นหนึ่งในกลุ่มชนที่มีความเป็นมิตร และน้ำใจไมตรีสูงมากกลุ่มหนึ่ง และก็ยังคงเป็นผู้ที่มีประเพณีเป็นหัวใจของการดำรงชีวิตนักท่องเที่ยวควรให้ความเคารพต่อประเพณีและทัศนคติของชาวบาหลีที่อาจจะแตกต่างจากทัศนคติของตน ชาวบาหลีมีความสุภาพเป็นอย่างมาก และรอยยิ้มก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเกาะ ในปัจจุบันการทักทายด้วยการจับมือแบบตะวันตก เป็นการทักทายที่ใช้อยู่ทั่วไปทั้งชายและหญิง การใช้มือข้างซ้ายในการให้หรือรับของเป็นพฤติกรรมต้องห้าม การใช้มือซ้ายชี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และการกระดิกนิ้วเรียกก็ถือว่าเป็นการไม่สุภาพอย่างมากเช่นกันครับ ขอขอบคุณสายการบินการูด้า INDONESIA สายการบินประจำประเทศ INDONESIA บินตรงกรุงเทพจาการ์ตา สาม เที่ยวบินต่อวัน ที่สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้ครับ และขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามการเดินทางของผมในประเทศ INDONESIA มาอย่างยาวนานตลอด ห้า เทปครับ พบกันใหม่กับ Boarding Pass ครั้งหน้า กับข้อมูลการเดินทางแบบดูจบแล้วแพ็คกระเป๋าเที่ยวเองได้เลย Life is travel เพราะชีวิตคือการเดินทาง
Bunga cinta bermekaran dalam jiwaku, kan ku petik satu untukmu, dan kau hadir merubah segalanya menjadi lebih indah. Kau bawa cintaku setinggi angkasa, membuatku merasa sempurna dan membuatku utuh untuk menjalani hidup berdua denganmu selama-lamanya. Kaulah yang terbaik untukku. Ku percayakan seluruh hatiku padamu.